สวัสดีครับ ผมเจมส์นะครับบรรพตแซ่หว่องกรรมการผู้จัดการบริษัท Hybrid Sublimation นะครับ วันนี้เนี่ยทางบริษัทมีการนำผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับเข้ามาให้ลูกค้าได้จับจองนะครับ เป็นการ pre-order นะครับ เฉพาะช่วง สิบถึงยี่สิบ เซตแรกเนี่ยทางเราเนี่ยจะมีราคาพิเศษมากๆเลย ตัวนี้ก็คือเครื่องสี่หัว Hybrid นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับ ดีไซน์รูปลักษณ์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะได้สวยงามประมาณนี้เลยนะครับ แล้วนอกเหนือจากที่เราดีไซน์รูปลักษณ์แล้วเนี่ย เราจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวซอฟต์แวร์นะครับ พัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับ ทั้งตัวซอฟต์แวร์ในการ rip แล้วก็ในการปริ้นนะครับ ส่งผลให้เนี่ยเครื่องเนี่ยมีประสิทธิภาพดีขึ้น สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
บริษัทของเรานะคะ เป็นบริษัทที่นำเข้าเครื่องพิมพ์แบรนด์ Leopard เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่อง flatbed นะคะ หัวพิมพ์ Ricoh Gen หก เครื่องนี้จะใส่มาสี่หัวพิมพ์ค่ะ ตัวนี้จะพิมพ์วัสดุที่เป็นแผ่นได้ทุกชนิดค่ะ ตัวนี้อายุการใช้งานก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม ปีถึง ห้า ปีค่ะ เข้ามาดูเข้ามาชมเครื่องที่บูธเราได้เลยค่ะ แล้วก็มาสอบถามราคาจากพี่ๆน้องๆฝ่ายขายของบูธไทต้าเซินกับบูธ เอ็น ดี ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณโซ่นะคะ ธนสารกรุ๊ปนะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้คุณโซ่แนะนำบริษัท
ครับผม ครับ
ตัวเองก่อนนะคะ
ครับ เอ่อผมโซ่ธนสารนะครับบริษัทจะอยู่ที่สมุทรสาครนะครับเป็นผู้นำเข้าเครื่องปริ้น inkjet นะครับในแบรนด์ของ Oric แล้วก็ Leaf แล้วก็ Omachi นะครับซึ่งมีทั้ง ยู วี Flatbed Eco Solvent แล้วก็ ดี ที เอฟ แล้วก็มีเรื่องของ Sublimation เข้ามาด้วยนะตอนนี้นะครับ
วันนี้มีเอ่อสินค้าอะไรแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษอะไรมามอบให้กับลูกค้าทุกท่านในงานบ้างคะ
ครับก็สินค้าเปิดตัวในวันนี้นะครับก็จะมี texture print นะครับที่อยู่ด้านหลังผมนะครับคือการพิมพ์รูปให้นูนแล้วก็เป็นทองนะครับก็จะมีความแตกต่างกับรูปแบบการพิมพ์ทั่วไปที่เรามีอยู่นะครับทำให้ศิลปะไทยหรือว่ารูปภาพในไทยที่เป็นรูปวาดลายเส้นนะครับให้มันโดดเด่นไปอีกก้าวหนึ่งนะครับรูปภาพรูปภาพที่มันชัดเจนขึ้นนะครับ ก็สามารถมาสัมผัสที่บูธได้ครับ
สำหรับคนที่มาในงานวันนี้มีรับโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างคะ
อ๋อโปรโมชั่นนี่เยอะเลยครับ เพราะวันนี้เรามาทั้งหมด สาม บูธเต็มนะครับจัดเต็มนะครับ สินค้าของเรานะครับทั้งหมดนะครับมีลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
โอเค
เริ่มตั้งแต่สินค้าหลักไม่เกินแสนนะครับนะฮะเริ่มต้นขึ้นมาขยับขึ้นมานะครับทุกสเปคเรามีครบหมดนะครับ ก็สามารถมาชมที่งานได้บูธได้ครับผมอยากเชิญชวนนะครับถ้าอยู่ในวงการโฆษณาหรือเกี่ยวกับไซน์ทุกอย่างนะครับ
ค่ะมา
ก็มาร่วมกันนะครับ ในงานนี้ผมคิดว่าตอบโจทย์นะครับบางทีสินค้าของเราเนี่ยเราไม่มาโชว์ในงานนี้ เราไม่เห็นว่าความต้องการของตลาดเป็นยังไง ถ้าเรามาแล้วเราได้พูดคุยกับลูกค้าที่มาเดินงานนะครับ จะทำให้สินค้าของเราเนี่ยโดดเด่น แล้วก็พัฒนาสินค้าของเราหรือความต้องการลูกค้าได้มากขึ้นนะทำให้เราทำหลังบ้านได้ง่ายขึ้นนะครับงานจะได้ดีครับ
นะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมธเนศ Modify Ink นะครับ ก็วันนี้ Modify Ink ครบรอบ สิบสอง ปีนะครับ Modify Ink เราอยู่กับงาน Printtech มาตั้งแต่ เจ็ด ปีที่แล้วนะครับ ก็อยู่มาด้วยกันแล้วก็เติบโตมาด้วยกัน ก็ครบรอบ สิบสอง ปี ครั้งนี้เป็นครั้งที่เราจัดใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราอยู่กับ Printtech มางานเดือน สาม นะครับ ก็ทั้งของผม Modify Ink แล้วก็ทุกๆบูธที่นี่ก็พร้อมใจกันมาจัดเต็มครั้งนี้ถือว่าใหญ่มาก วันนี้จริงๆแล้วโปรโมชั่นเยอะมากเต็มหัวไปหมดเลย ที่ด้านหลังผมเป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่อง ดี เอฟ พี ดี ที เอฟ เป็นเครื่องเดียวในประเทศไทยที่มี ห้า หัวพิมพ์ที่เป็น ไอ สามพันสอง คำว่าเป็น ห้า หัวพิมพ์ ไอ สามพันสอง ก็คือเป็นตัวท็อปสุดของตลาดในบ้านเราณตอนนี้นะ ตอนที่เราสัมภาษณ์นี้ก็คือปี หกเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันใช้เวลา หนึ่ง นาทีในการพิมพ์ หนึ่ง เมตร อยู่ที่ หนึ่ง นาที สิบสี่ วิในการพิมพ์ หนึ่ง เมตร ก็เป็นไฮไลท์ ปกติเราขายอยู่ ห้าแสน กว่าบาทนะครับ ในงานขายแค่ สี่แสนห้าหมื่น แล้วก็พวก material จากราคา หนึ่งพันเก้าร้อย เหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็เชิญชวนนะครับ เราอาจจะดูออนไลน์ประจำ แต่เราขาดออฟไลน์ไม่ได้ เราต้องสัมผัสมัน
ในงานนี้นะครับเรามีเครื่องจักรที่เอามาออกโชว์มากมายนะมีทั้งเครื่องพิมพ์ Inkjet ยู วี นะครับเครื่องตัดระบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ยังจะมีเครื่องที่เป็นไฮไลท์ของเราเนี่ยคือเป็นเครื่องนี้นะครับเครื่อง NeoShine เครื่อง Spot ยู วี แล้วก็ทำฟอยล์ดิจิตอลครับก็ตัวนี้นะครับมันก็จะยิงออกมาเป็น varnish ตามจุดที่เราต้องการได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปเข้าเครื่องฟอยล์ต่อได้ ถ้าเราต้องการฟอยล์ก็ไปลามิเนตฟอยล์ต่อได้ ฟอยล์เนี่ยมันก็จะติดลงตรงที่เรา spot ยู วี varnish ไปเท่านั้น ก็สำหรับลูกค้าที่จองในงานนะครับ เราก็จะมีราคาพิเศษให้เฉพาะในงานเท่านั้นนะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูเครื่องกันได้ครับ ใครที่อยู่ในวงการป้ายหรือว่าอยากอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ก็เชิญชวนมาดูงานนี้กันได้นะครับ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้เจออะไรใหม่ๆกลับไปครับ
ก็มาดูเครื่องที่สำหรับจะใช้กับงานผ้าของพรีเมียมอะค่ะ จริงๆแล้วมาเนี่ยก็รู้สึกแบบพอเข้ามาแล้วดีดีมากค่ะ เพราะว่ามีครบทุกอย่างแล้วก็มีเทคโนโลยีหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างที่ทำให้เราได้มาศึกษาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็อยากให้ทุก
อา
ๆ คนมาค่ะ
งานจัดดีมากนะครับ แล้วก็เอ่อผู้ประกอบการที่มาลงเครื่องก็สินค้าครบทุกรุ่นจริง ๆ ครับอ่ายินดีครับใครที่สนใจจะมองหาสินค้าหรือว่ามาหาดูเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็เรียนเชิญนะครับ ปีหน้าครับผม
วันนี้ดูเป็นพวกสื่อสิ่งพิมพ์ที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าครับ เพราะว่าทางบ้านเนี่ยทำงานเกี่ยวกับพวกงานสกรีนเสื้อทำพวกเสื้อ กีฬาอยู่แล้วครับ แล้วก็วันนี้ที่มาดูเพิ่มเติมก็เป็นพวกเครื่องจักรปัก ครับ ต้องเชิญชวนคนที่ทำธุรกิจแนวนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่ามีงานดีๆอย่างนี้ จัดที่ Impact นะครับ ก็แนะนำให้มาดูกันครับ เพราะว่า มันมีอีกหลายอย่างที่สามารถต่อยอดธุรกิจเราได้ครับ